สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ allmagicaloflove นะคะ กับอ้วน วันนี้เราจะมาในหัวข้อตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ หายไปนานเนาะขอโทษทีนะคะ เพราะว่าเราทำบ้านเราเพิ่งเสร็จ <laughs> ปรับปรุงบ้านใหม่เพิ่งเสร็จนะคะ เออ มาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะ เริ่มเลยนะคะ มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิม ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมาหนึ่งกอง ไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกัน คุณสลับเองได้เลย ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ กับหัวข้อตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้นะคะสามใบเออ หายไปนานนะคะ <laughs> ไม่ว่างเลยเนาะเออใบแรกนะคะหกดาบ ใบที่สองอัศวินถือไม้ ใบที่สามสิบ ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนเกิดวันที่หกวันที่สิบวันที่หนึ่งได้ พลังงานของคุณก็ไม่รู้จะไปไหนจะไปเที่ยวหรอบางคนนะ ถ้าไปก็อาจจะไปกันทั้งบ้าน คือไปกันหลายคนประมาณนั้นไปกับญาติพี่น้อง หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ไปเยี่ยมญาติพี่น้องก็ได้พบปะแบบญาติพี่น้องนะคะ หรือคนที่เสมือนคนในครอบครัวประมาณนั้นนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณไปจัดการอะไรไม่ได้ เวลาเท่านั้นที่มันจะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่าง ให้มันดีขึ้นนะคะ มันเป็นจังหวะชีวิตของคุณนะที่คุณจะต้องเจอนะคะ อะไรที่มันจะเกิดมันก็จะต้องเกิดนั่นแหละ ลักษณะประมาณนั้น ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างมันถูกลิขิตไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องที่มันเลวร้ายแค่ไหนก็แล้วแต่เนาะเออ คุณไปทำอะไรไม่ได้นะ แค่เวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยให้มันดีขึ้นนะคะ เอ่อมีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าไม่รู้จะไปไหนนะคะ บางคนไปมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ไปอีก เออประมาณนั้นนะคะ อาจจะได้ไปเยี่ยมญาติหรืออะไรก็ได้อย่างที่เราพูดนะคะ เอ่อช่วงนี้นะคะ ไปนู่นไปนั่นมานี่บ่อยนะคะ ชีวิตนี่ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่เลยเนาะแต่ว่าชีวิตก็ยังกินดีอยู่ดีด้วย <laughs> กินดีอยู่ดีไหมคุณดูพุงสิ <laughs> เออก็ยังกินดีอยู่ดียังมีความสุขอยู่นะคะ ชีวิตของคุณเนาะ เออเมื่อเวลาผ่านไปนะ เหมือนคุณก็จะแบบ คิดตกคิดออกอะไรประมาณนี้ปรงได้อะไรประมาณนี้เหมือนมีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะ เป็นคนที่แบบ เดี๋ยวคุณจะไปเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้สึกขาดอะไรในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ หลังจากที่คุณผ่านอะไรมาเยอะอะ เนาะคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ดวงของคุณนะไม่ได้อยู่เป็นโสดหรอก แต่บางคนก็อาจจะคู่อาจจะมาช้าก็ได้ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยนิ่งอยู่กับที่ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักก็ได้นะ ก่อนหน้านี้มันเหนื่อยนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะชีวิตก็เดี๋ยวมีความสุขดีค่ะ ครอบครัวก็ยังดีอยู่นะคะ อย่างอื่นยังไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเนาะ สุขภาพก็ยังดีอยู่ ระวังเรื่องอ้วนอย่างเดียวเห็นไหมเห็นพุงไหม เออมันกินดีอยู่ดีไปสักหน่อยนะช่วงเนี้ยนะคะเออกินอะไรก็เจริญอาหารนั่นแหละ <laughs> นะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหมเอาอันแรกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคนที่คุณนึกถึง เก้าดาบ The Emperor The Tower แปดเหรียญ แล้วก็ เก้าถ้วยนะคะโอ้คนนี้ไปมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าเขาโสดอยู่หรือเปล่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเหมือนช่วงนี้มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะความลับแตกเนาะเออชีวิตแบบวุ่นวุ่นวายๆนะคะทะเลาะเบาะแว้งมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ยสำคัญในชีวิตของเขาอะมันเหมือนแบบความลับของเขาแตกอะสักอย่างหนึ่งหรือไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ความลับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเออทำให้เขาแบบ ทำให้แบบสถานการณ์ชีวิตของเขาตอนนี้มันวุ่นวุ่นวายไปหมดนะคะชีวิตแบบ เออไม่ค่อยมีความสุขเลยนะคะช่วงนี้เนาะเออแต่ว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะหรือบางคนอาจจะไม่มีปัญหาชีวิตอะอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักเรื่องครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องที่ให้ต้องเสียเงินอาจจะเหมือนแบบซ่อมรถซ่อมบ้านหรือมันมีค่าใช้จ่ายเยอะที่เขาจะต้องทำมันเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ก็ได้นะปรับปรุงบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะบางคนนะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักนะแต่มันมีอะไรสักอย่างถ้าไม่ใช่แบบปัญหาทะเลาะวิวาทนะคะหรือว่าเรื่อง รักสามเศร้านะคะก็จะเป็นปัญหาเรื่องเอ่อซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรของเขานี่แหละมีเหตุให้ต้องเสียเงินประมาณนั้นนะคะคิดเยอะคิดมากแต่เท่าที่เราดูไพ่มันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าไปซะมากกว่านะคะเครียดนะกังวลกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะแต่ชีวิตก็ยังกินดีอยู่ดีอยู่หรอกถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้เครียดนะคะแต่สุดท้ายเขาก็เหมือนเขาจะปรงได้แหละนะเขาก็เป็นแบบนี้เขาเป็นคนที่แบบเชื่อตัวเองไม่ค่อยเชื่อใครคนคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยมีภาวะความเป็นผู้นำอยู่นะคะเป็นคนที่ เอ่อพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่คนคนนี้เขาไม่ค่อยฟุ้งเฟ้อสักเท่าไหร่นะคะน่าจะเป็นคนที่แบบ เอ่อมีมีมีห้าบาทก็ใช้ห้าบาทมีสิบบาทก็ใช้สิบบาทลักษณะประมาณนั้นนะไม่ใช่ไม่ไม่ทำอะไรเกินตัวลักษณะแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวนึกออกไหมลักษณะเขาจะประมาณนั้นแต่เก่งคนนี้ทำงานเก่งนะคะเรื่องงานไม่ค่อยมีปัญหานะคะน่าจะเป็นเรื่องอย่างอื่นซะมากกว่าเนาะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรของเขาก็ได้นะนะลักษณะมันจะประมาณนั้นแต่ว่ารวมๆแล้วก็ยัง ใช้ชีวิตกินดีอยู่ดีอยู่นะคะเขาก็มองนะว่า ความเป็นอยู่ของเขาก็อยู่ในระดับที่เขาพอใจลักษณะประมาณนั้นนะคะเออแต่เขามีทางสองทางให้เลือกนะช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีคนนี้อารมณ์มันขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ เออเรื่องงานไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานั่นแหละมาดูกันนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหมมาหัวข้อคิดถึงคุณบ้างไหมแล้วนะ High Priestess ไม่เอาเนาะมันหลายใบถ้ามันกระเด้งมาถ้ามันหงายนี่ก็จะเอาเออมันไม่หงาย <laughs> เอา หกถ้วย เจ็ดดาบ สี่ ดาบ แล้วก็ควีน ถือถ้วยนะคะ ถ้ายุ่งๆอ่ะงานเยอะนะคะก็ไม่ได้คิดถึงอ่ะ <laughs> นึกออกไหมเออแต่ถ้าว่างมีเวลาว่างเหมือนสมองมันว่างแล้วถึงจะคิดถึงนะไม่ได้คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะแต่คนคนนี้นะคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นะเราดูแล้วนะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะมันยังมันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะเออมันยังแบบมองไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อะถ้าหากว่าเป็นคนที่เพิ่งคบกันนะคะแต่ถ้าเป็นคู่นะถ้าคุณมาถามหาคู่ของคุณนะคะก็อยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังไม่มีอะไรเออก็ยังแบบไม่มีอะไรหวือหวาไม่คิดที่จะทำอะไรนะคะก็อยู่ไปแบบนี้อยู่อยู่ไปเรื่อยๆอ่ะเออประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณมาถามคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณเนาะแล้วเหมือนแบบเพิ่งคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่งคุยกันนะเพิ่งกิ๊กกันเนาะคิดถึงอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดกับแบบ โหยหานะคะโหยหาหรือว่าแบบกระวนกระวายใจจะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ยเออก็คิดถึงบ้างนะคิดถึงเป็นพักๆอะเวลาที่แบบว่างๆแล้วอะเวลาที่ไม่ยุ่งอะลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะไม่กับโปรเจกต์ในหัวมันเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับคุณอะแต่เขาไม่ลงมือทำสักอย่างเลยเขาคิดอย่างเดียวอะ คุณสังเกตได้เลยเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งมันยังไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างเลยแล้วก็ยังไม่คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่าเขามีทางสองทางให้เลือกคนคนนี้นะไปดูก่อนนะว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่านะที่เราถามนะนะ เออ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะก็ยังแบบยังยังเขาเรียกว่ายังอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะยังไม่คิดที่จะ ตัดหรือหรือว่าจะแบบหันหลังให้หรือประมาณนี้ก็ยังอยู่อ่ะแต่ก็ไม่ทำอะไรอ่ะ <laughs> ก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะยังไงต่อกับคนนี้เนาะเพราะเท่าที่เราดูมันไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างเลยแล้วก็ไม่คิดจะทำอะไรด้วย <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะไม่เป็นไรเนาะเพราะชีวิตของคุณมันก็ยังไม่ขาดอะไร เออเปิดโอกาสค่ะเดี๋ยวมีคนใหม่เข้ามาก็เปิดโอกาสนะคะดูไปก่อนก็ได้อันเนี้ยถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกว่ายังตัดเขาไม่ได้คุณก็ดูไปก่อนก็ได้ค่ะมันก็ยังอยู่แบบนี้สถานการณ์นะคะเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งความสัมพันธ์แบบเปิดเปิดปิดปิดอยู่แบบนี้แหละ เออประมาณนั้นแหละนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สองนะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้สามใบ สิบเหรียญ สี่ไม้ Strength พลังงานของคุณนะคะมีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็คนเกิดราศีสิงห์นะคะคุณเกิดวันที่สิบวันที่สี่วันที่แปดวันที่หนึ่งได้พลังงานของคุณนะคะโอ้ตอนนี้ชีวิตคุณมีทุกอย่างไม่รู้สึกขาดอะไรเนาะโอ้ชีวิตแบบ แต่งกับงานกับเงินไปแล้วมะกองเนี่ย ความรักไม่ขึ้นเลย ความรักไม่ขึ้นเลยไม่อยู่ในหัวคุณเลยมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะถ้ามีแล้วไม่ดีก็ไม่มีดีกว่าประมาณนั้นและถ้าไม่ได้คนที่คุณตั้งเป้าไว้เหมือนคุณเป็นคนมีจุดยืนเป็นของตัวเองอะมีเป้าหมายของตัวเองอะถ้าไม่ได้แบบนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นคานตลอดชีวิตหล่อสวยและรวยมากอยู่แบบนี้แหละไปตลอดชีวิตไม่โหยหานะคะ ไม่ได้ถึงขนาดกับแบบต้องมีเนาะอยากมีอะไรอย่างเงี้ยคู่มันมันไม่ถึงขนาดนั้นอะมีได้ถ้าหากว่าตรงตามเป้าหมายของคุณนะหรือว่ามาทำให้คุณมีความสุขในอีกรูปแบบนึงเนาะไม่ใช่มาแล้วทำให้ชีวิตทุกข์มากขึ้นคุณก็ไม่เอาเลยเพราะว่าดวงของคุณมีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้ แล้วคุณก็ไม่แคร์ด้วยแล้วคุณก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักงานเงินมาก่อนงานเงินและความสุขของคุณมาก่อน แต่ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะ ความสุขของคุณก็อยู่ในพื้นฐานของคำว่าไม่เบียดเบียนใครนะเออไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเราดูพลังงานของคุณแล้วสามใบไม่มีเสียสักใบ แสดงว่าคุณเป็นคนที่รู้จักคิดนะรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสุขของคุณก็คือไม่ไปทำร้ายใครแค่นั้นก็จบนะคุณก็ไม่ได้อะไรมากมายชีวิตของคุณไม่ต้องห่วงนะคะงานอยู่ในระดับที่พอใจแล้วมีความเป็นผู้นำสูงกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าหาญเด็ดเด็ดเดี่ยวนะคะเป็นคนสู้เป็นคนลุยแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะคุณจะเป็นผู้ชายที่กลัวเมียเออเกรงใจแล้วกันอ่ะเกรงใจคู่ของคุณนะเกรงใจภรรยาเกรงใจคุณแฟนเออประมาณนั้นถ้าเป็นผู้ชายแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณดวงคุณคุณจะได้สามีที่ดีได้แฟนที่น่ารักนะคะให้ให้ความเขาเขาเรียกว่าให้ความเกรงใจคุณนะเคารพซึ่งกันและกันประมาณนั้นนะคะได้คนดีมาเป็นคู่แหละกองนี้นะคะ มีทรัพย์มีที่ดินมีมรดกถึงคุณจะไม่ได้มีมาตั้งแต่ต้นตระกูลนะคะแต่คุณก็จะหาเองได้เพราะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่แบบ มีภาวะความเป็นผู้นำดวงของคุณเป็นเจ้าของกิจการได้นะ เพราะว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณลงมือทำเองสำเร็จหมดทุกอย่าง ใครว่ายากเนี่ยทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้แต่คุณทำได้ ประมาณนั้นนะคะ เออ มีงานมีเงินนะดีกว่านะคะ เออ ความรักช่างมันไม่มีไม่เป็นไรเนาะ เออ เพราะงานกับเงินนะ มันทำให้ชีวิตของคุณนะกินดีอยู่ดีนะ ไปไหนก็ได้ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำประมาณนั้นนะคะ เออ ดีมากเลย ดวงสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงไม่เห็นเป็นอะไรเลย <laughs> เออ เนาะ อิจฉากองนี้นะคะ <laughs> มาดูกันนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงคุณบ้างไหมเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก Temperance สี่ถ้วย สามไม้ ควีนถือเหรียญ แล้วก็ สามถ้วย พลังงานของเขาอะเหรอคะคนนี้ คนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนใจเย็นเท่าที่เราดูอะ เพราะไพ่ดาบไม่ขึ้นมาเลยนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะใจเย็น คนคนนี้นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ รู้จักคิด รู้จัก ผิดชอบชั่วดีแยกแยะออกนะคะ พลังงานของเขานะ คนคนนี้เป็นคนสเปคสูง ช่างเลือกช่างติดนะคะ เป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ไม่ใช่อะไรก็ได้นะคะ เออ ในชีวิตของเขาเนาะ ถ้าไม่ได้อย่างที่เขาตั้งเป้าหมายไว้เขาก็ไม่เอานะ คล้ายๆคุณเลย <laughs> คือถ้า คือเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองอะ โดยเฉพาะเรื่องคู่อะ ถ้าไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจแบบ อยากจะมีเนี่ย ในลักษณะแบบนี้เขาก็ไม่เอาเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเขาอยากได้คนแบบฐานะดีหรืออะไรนะ คือเหมือนคนที่เขาแบบตั้งสเปคไว้นะ อาจจะลักษณะแบบการกินอยู่นะคะ กิริยามารยาทหรืออะไรอย่างเงี้ย คือการใช้ชีวิตที่มันเข้ากับเขาได้อะ เขาก็ตั้งเป้าไว้แบบนั้นอะประมาณนั้นนะคะ เอ่อ คนคนนี้เหรอคะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็ดีอยู่นะ แต่แค่อะไรอะไรก็ไม่เป็นหนังใจ อะไรก็ไม่ไล่หลังใจ <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่ก็ยังกินดีอยู่ดีนะคะ ใช้ชีวิตแบบ กินแต่ของดีๆ ใช้แต่ของดีๆ มีคุณภาพนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เออ เรื่องงานเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหานะคะ เออ น่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแหละ คนคนนี้นะคะ แต่แค่ช่วงนี้อารมณ์มันขึ้นลงลง เพราะอะไรอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจ อะไรก็ไม่รู้นะ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ กินดื่มเที่ยวไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาไป ช่วงนี้ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้หรือเปล่า หรืออาจจะไปงานมงคลก็ได้ หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เหรอ ก็ยังดีอยู่นะ กินดีอยู่ดี มีอะไรเลยนะ ก็อาจจะมีเดินทางบ้างนะคะ เดินทางบ่อยอยู่ช่วงเนี้ย อย่างอื่นมีอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ <laughs> ก็มีงานกับเงิน ส่วนเรื่องความรักก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเนาะ แสดงว่าเขาก็ยังไม่ถึงขนาดกับแบบ เอ่อ ตกลงปรงใจกับใครหรือเปล่า เท่าที่เราดูไพ่นะ มันเหมือนมันเป็นพลังงานของคนโสดอะ โสดเลือกได้อะ <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ ช่างเลือกช่างติไอ้คนคนเนี้ย สุดๆไปเลยนะ <laughs> มาดูกันนะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณบ้างไหม ใบแรก คิดถึงบ้างไหม Hermit อัศวินถือเหรียญ Hangman เด็กถือ ไม้ แล้วก็สิบดาบ <laughs> คิดถึงไหมคิดถึงสิ ดูสิ Hangman ก็ขึ้นสิบดาบก็ขึ้นนะ ทุกวันนี้ยังส่องคุณอยู่เลยนะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณไปหมดนะคะ คนคนนี้นะเขาวางแผนนะระยะยาวแล้ว วางแผนความมั่นคงระยะยาวนะคะ ห้าปี สิบปี ยี่สิบปีกับคุณเนี่ย เราดูจากไพ่นะ ว่ากองนี้มันเป็นรักแท้นะคะ เขารักคุณจริงๆเนาะ เออ แสดงว่าคุณนี่เป็นคนเข้าถึงยาก รู้จักอะน่าจะง่าย แต่ถ้าเข้าถึงจริงๆน่าจะยาก เท่าที่เราดูไพ่เขารู้สึกอะไรอะไรก็ไม่เป็นดั่งใจ <laughs> เออ คุณแบบ คุณ คุณ คุณน่าจะลักษณะแบบกำแพงคุณน่าจะสูงน่าดูอะ เหมือนเขาทลายกำแพงคุณยากมากๆเลย ดูทรงแล้วอะ เออ งอนกันหรือเปล่าบางคู่แล้วเหมือนแบบอะไรก็แบบมันไม่เป็นดั่งใจอะ ประมาณนั้นแหละ ความรู้สึกของเขาตอนเนี้ยนะคะ รักคุณกองนี้นะคะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามีประเด็นอะไรกัน ก็จะได้มาเริ่มต้นใหม่รอข่าวอะไรอยู่จะได้รับข่าวดีนะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ สิบดาบขึ้นมานะคะ เครียดมากเลยนะ เพราะคนอย่างคุณไม่เป็นที่สองรองใครอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะคบกับคุณต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนแน่ๆเลย เขาถึงได้เป็นแบบนี้นะ เครียดเหมือนกันนะคะ ถึงได้วางแผนใหม่นะ รู้เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ สิบดาบขึ้นมาน่าจะเคลียร์ตัวเองก่อนละมั้ง เพราะคนอย่างคุณก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะคะ เอ่อ ลักษณะแบบไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าไม่ชอบความวุ่นวายนะมันปวดหัว <laughs> ถ้าไม่เคลียร์ตัวเองคุณก็ไม่เอาเลยเนี่ย เพราะอะไร มีคู่หรือไม่มีคู่คุณก็อยู่ได้ คุณไม่ได้ซีเรียสต่อให้คุณจะต้องอยู่เป็นโสดนะ ขึ้นคานไปตลอดชีวิตนะคะ ขอให้สวยและรวยมากเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย <laughs> เออ เนาะ คิดถึงสิเนี่ย จะเป็นจะตายนะ เครียดไปหมดเลยปวดหัวนะ คิดถึงจนปวดหัวนะคะ กระวนกระวายใจ เห็นไหม มันนิ่งได้ที่ไหนล่ะเนี่ย เออ นะ เห็นไหม เห็นสิบดาบไหม เออ ถ้าตายได้ตายไปแล้ว เพราะอะไร เพราะยากมากเลย ถ้าจะคบกับคุณเขาเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องไปเคลียร์ตัวเองนะคะแล้วก็จะต้องจริงจังด้วยจะต้องเป็นความรักที่มันแบบ มั่นคงนะคะเป็นความรักที่มันปลอดภัยแล้วมันก็ต้องเป็นความรักที่มันเปิดเผยแล้วก็บอกใครๆได้นะคะแล้วก็เป็นความรักที่มันเป็นรักแท้และรักเดียวด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่เอา เออ ปิดประตูตายประมาณนั้นนะคะเห็นไหมปิดประตูตายแน่นอนเลยถ้าหากว่าเขาไม่ไปเป็นคนที่แบบ ถ้าไม่ไปเคลียร์ตัวเองนะคะถ้าไม่ทำอะไรให้มันถูกต้องคุณก็ไม่เอา โอ้เครียดมากเลย <laughs> จะทำยังไงดีละทีเนี้ยเนาะเออ ก็รอดูไปก่อนนะคะคิดถึงค่ะคิดถึงมากเลยนะคะคิดถึงมากๆเลยส่องอยู่ค่ะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณไปหมดนะไปไหนมาไหนคุยกับใครหรืออะไรก็อยากรู้ไปหมดเนาะเออจะรู้ไปทำไมให้ตัวเองเครียดนะคะไปจัดการตัวเองก่อนจะดีไหม <laughs> เออแล้วค่อยมาอะไรประมาณนั้นก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะยังไงต่อเนาะกับคนคนนี้นะคะกองนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สามนะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหม มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะวันนี้สามใบเนาะ อัศวินถือดาบ Hermit แล้วก็อัศวินถือถ้วย กองนี้นี่อยากอยู่คนเงียบๆคนเดียวไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครอารมณ์ไม่ดี ช่วงเนี้ย <laughs> มีธาตุลมนะคะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเอ่อคนเกิดราศีกันนะคะแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนเกิดวันที่เก้าได้นะคะพลังงานของคุณนะช่วงนี้แบบ เก็บตัวเนาะไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตนะรู้สึกขี้รำคาญขี้หงุดหงิดเป็นพิเศษไหมช่วงเนี้ยอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะอารมณ์แบบ ฉุนเฉียวมากๆเลยนะคะ อาอารมณ์แบบ เกรี้ยวกราด <laughs> ช่วงนี้เออแต่เดี๋ยวก็จะสงบลงนะคะเดี๋ยวเหมือนคุณแบบได้อยู่แบบ นิ่งๆนะคะได้อยู่นิ่งๆได้อยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณจะดีขึ้นเนาะเออก็ไม่รู้เหมือนกันก่อนหน้านี้น่าจะมีใครมาแบบกระตุก กระกระตุกต่อมแบบอารมณ์กราดเออ อารมณ์โกรธหรืออะไรของคุณสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะเออทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายใจนะทำให้คุณรู้สึกแบบพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ เออเดี๋ยวมันดีขึ้นไม่ต้องห่วงนะคะช่วงนี้ก็จะโลกส่วนตัวสูงไปสักหน่อยนึงนะคะไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ เออแต่เป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่หาลู่ทางหาช่องทางเก่งนะคะเป็นคนที่ดูดีเนาะเป็นคนดูดีนะสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะเจ้าชู้เนียนเนียนนะคะถ้าไม่ดูดีนี่ไม่ออกจากบ้านเลยนะคนเนี้ย <laughs> เนาะต้องดูดีขึ้นไปนะกระเซาะกระเซิงยุ่งเหยิงนะคะไม่มีทางเนาะอย่างน้อยก็จะต้องดูเรียบร้อยอะถึงไม่ดูดีก็ดูเรียบร้อยนะก่อนออกจากบ้านนะคะอย่าว่าแต่ไปเซเว่นเลยนะแค่ก้าวขาออกนอกประตูบ้านตัวเองนะคะก็ต้องเช็คแล้วเช็คอีกเออดูดีหรือยังเอออะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนดูแลตัวเองดีไงกองเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะเออมาดูกันตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคุณบ้างไหมนะเขาเป็นอย่างไรบ้างใบแรกนะคะ หกถ้วย The World หนึ่งเหรียญ สามเหรียญ แล้วก็ ควีนถือถ้วย รักนี้มีความแตกต่าง อายุ ภาษาวัฒนธรรมมากๆเลยเนาะหรือว่าศาสนาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะลักษณะประมาณนั้นถ้าอายุห่างกันก็ หกเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นเป็น สิบ สิบ ปีบวกลบได้เลยนะคะเพราะว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าจะอยู่ประมาณนั้นนะคะเป็นคนเอ่อเป็นคนต่างชาติก็ได้ลักษณะประมาณนั้นนะคะต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรืออาจจะต่างถิ่นที่อยู่นะคะประมาณนั้นเนาะ เอ่อ ตอนนี้เหรอคะกินดีอยู่ดีชีวิตดีดีไม่เห็นมีอะไรเลยมีเรื่องให้เครียดบ้างแหละแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็จัดการได้นะคะก็เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนใจเย็น นิ่งใจเย็นนะคะเออช่วงนี้อารมณ์ดีนะอารมณ์ดีเพราะอะไรงานก็ดีเงินก็ดีจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกองเนี้ย <laughs> เออกินดีอยู่ดีชีวิตมีพร้อมทุกอย่างไม่รู้สึกขาดอะไรนะมีเงินเก็บอีกต่างหากนะเออวาจาเป็นทรัพย์นะช่วงนี้ถ้าใครทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับการประสานงานก็จะประสบความสำเร็จนะไอคนนี้หรือค้าขายนี่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ประมาณนั้นแหละเออชีวิตเขาดีดีนะคะชีวิตดีมากๆเลยนะเออก็ไม่เหนื่อยมากอะช่วงเนี้ยชีวิตคนคนนี้นะคะโอ้มีความสุขดีมากๆเลยนะคะเที่ยวก็เก่ง <laughs> เที่ยวแต่ที่ดีๆนะที่สวยงามนะคะที่เจริญหูเจริญตาประมาณนั้นนะคะ เออเป็นยังไงแล้วก็ดีล่ะเออเขาไม่ได้กระวนกระวายใจอะไรชีวิตเขาสบายสบายนะ เออเราไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเขาเป็นยังไงล่ะก็ดีไงดีมากๆด้วยกินดีอยู่ดีอ่ะ เอองานก็ดีเงินก็ดีนะถึงจะมีเรื่องให้เครียดบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะคะเขาปลงเขาปลงเป็นนะคะเขาปล่อยวางเป็นคนคนนี้ <laughs> มาดูกันแล้วเขาคิดถึงคุณบ้างไหม มาดูพลังงานเขาก่อนนะคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะใบแรก Judgment สี่ถ้วย เก้า เหรียญ The Moon แล้วก็ The Lover นะคะ คิดถึงคุณบ้างไหม เออเขาไม่กล้ากับคุณนะเนี่ย ไม่รู้คุณไปพูดอะไรกับเขา เครียดมากเลยนะ เออ รู้สึกงอน รู้สึกน้อยใจ รู้สึกเสียใจ รู้สึกรับไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงอยู่ค่ะ คิดถึงนะ เครียดไปหมดเลย กังวลกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะ กับคำพูดอะไรบางอย่าง หรือกับสิ่งที่เขาได้รู้มาบางอย่าง ทำไมหรอ มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นคุณรู้ก็ได้ หรือเขารู้ก็ได้นะ มีใครไม่โสดหรือเปล่า กองเนี้ย อืม มันเหมือนกับแบบพอพอได้รู้ข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้เขากังวล ทำให้เขาเครียดนะ เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็กังวลใจอ่ะ กลัวจะมีแบบกลัวคุณจะไปกับคนอื่นหรือเปล่า ถ้าคุณยังโสดอยู่ เขาก็กลัวแบบจะมีคนมาจีบหรือกับหรือเปล่า มีคนมาขายขนมจีบหรือเปล่านะ กังวลใจกองเนี้ย คิดไปไกล ห้าปี สิบปี ยี่สิบปี ไม่มีความสุขเลย เออ ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ เออ ทำไมเป็นแบบนี้ มันมีใครไม่โสดหรือเปล่าเนี่ย กองเนี้ย เท่าที่เราดูอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนมีใครไม่โสดสัก สัก สักคนหนึ่งนี่แหละนะ ชัวร์เลยเนี่ย สามสี่ใบเนี่ย ไม่น่าจะโสดอ่ะ อืม กลัวไปหมดเลยนะคะ กลัวไปหมดเลย มันเป็นความรู้สึกกังวล มันเป็นความรู้สึกกลัว เขาคิดถึงคุณแบบเขาก็กังวลอ่ะ เขากลัว มันไม่ได้คิดถึงแบบ โอ้ คิดถึงจังเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย โหยหา แต่มันเป็นความรู้สึก คิดถึงที่มันกังวลน่ะ กลัวการสูญเสีย กลัวการแบบ กลัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลัว กลัวเสียคุณไป หรือกลัวอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะมันจะเป็นประมาณเนี้ย นึกออกไหม ความรู้สึกอ่ะ เออ อะไรอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกกลัว รู้สึกงอน รู้สึกน้อยใจ รู้สึกแบบ เหมือนจิตตกอ่ะ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไง เออ วิตกกังวลอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้นแหละนะ คิดถึงแบบประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ได้คิดถึงแบบถึงขนาดกับแบบโหยหากันเหมือนทวินหาหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น แต่มันก็เป็นความคิดถึง แต่มันมีคน มัน มันมีหลายแบบไง แต่ไอคนนี้มัน มัน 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 มันเป็นแบบคิดถึงแบบกังวลอะ คิดถึงแบบกลัว เออ ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกแบบมันไม่ปลอดภัยอะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ลักษณะมันจะประมาณนั้น คิดถึงค่ะ คิดถึงอยู่ตลอดแหละ เนาะ แล้วเขาก็ตัดคุณไม่ได้ด้วย ไม่ว่าจะพยายามตัดกี่ร้อยรอบพันรอบ ก็ตัดไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ เออ หรือลักษณะแบบ บางคนก็อาจจะรู้สึกแบบ คิดถึงนะ แต่ก็กลัว กลัวว่า คุณจะไม่จริงจังกับเขา จะแค่แบบหลอกให้อยากหรือจากไปหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย จริงจังกับเขาจริงหรือเปล่า อย่างนี้ก็ได้นะ ลักษณะมันเป็นความกลัว มันก็ไปได้หลายแบบเนาะ เออ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แต่เขาตัดคุณไม่ได้ เขาพยายามแล้วค่ะ เขาทำไม่ได้ เออ ก็อยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณจะยังไงกับคนคนนี้เนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ